ปารีส ฝรั่งเศส
โทษทีครับ
เรื่องอะไร
แหม ขอสูบได้ไหมนี่ไม่ใช่บุหรี่จริงเหรอ
อะไรนะ
บุหรี่ไฟฟ้าได้ปริมาณนิโคตินเท่าเดิมแต่ควันเกิดจากน้ำระเหิดจริงเนี่ย ไฟ LED คุณอังกฤษ
อืม
ผมอเมริกัน
อืม
ผมว่าคุณน่าจะเป็น ตัวแทนองค์กรอะไรสักอย่าง
อืม
หรือไม่ก็สาวจากเยอรมันตะวันออก ผู้ซึ่งพ่อถูกลักพา แล้วเอามาต่อรองบีบให้คุณขโมยของบางอย่างไปให้มันอาจจะเป็นไมโครฟิล์มปกติมักจะมีในเรื่องอะ
ฉันต้องเจออะไร
สารพัดปัญหา
ฟังแล้วรู้สึกผิดหวัง
อยากให้ผมสูบบุหรี่จริงนั่นเหรอ
อยากให้คุณแบบแมนๆ อยากจะทำอะไรก็ทำเลย ฉันชื่อเอลิส
ผมแฟรงค์
เป็นชื่อที่เหยมาก
<laughs> ไม่มีชื่อสำรองซะด้วย
งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันตั้งใหม่
ก็ได้ นึกไงไปเวนิส
คุณอ่านนิยายสายลับ ฉันเป็นหญิงลึกลับบนรถไฟ ก็ลองเดาดูสิว่าฉันเป็นใคร
อ๋อได้
แล้ว คุณไปทำอะไรคนเดียวในนครแห่งคู่รัก มีคนพิเศษหรือเปล่า ไปไหนแล้ว
เธอไปแล้ว
งั้นก็เสียใจด้วยนะคะ
มันต้องมาอยู่กับนางนี่ เช็คอินหนึ่งในโรงแรมใหญ่ไมกริฟตี้เรจิน่ากับแดเนียลลี่ ส่งคนไปจับตาดูทุกแห่ง ฆ่าผู้หญิงได้แต่อย่าได้ฆ่าไอ้ตัวแสบ หมายถึงห้ามฆ่าจนกว่าฉันจะได้เงินคืน เข้าใจนะ
เข้าใจครับครับเข้าใจครับ
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
ไปกันได้
ได้ตัดชุดให้หุ่นอย่างท่านนี่ผมรู้สึกเป็นปลื้มอย่างยิ่งเลยครับ
แบบนี้มันจะไม่ดู โครงเหรอ
ไม่ครับไม่
ไม่เหรอไม่โครงเหรอ
กำลังสวยเลยครับ
ดูเถอะทะไม่รู้
สรุปว่าอเล็กซานเดอร์เพียสเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ตามที่คุณเคยสงสัย ผมว่ามันคงจะต้องใช้เงินที่ยักยอกไปจากแก๊งของเลเจนเดอร์ชอมหาศาลเลยล่ะถึงจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะ อักเมดเชบาลีเป็นเด็กปั่นจักรยานส่งของเชื้อสายอัลจีเรีย การจะเป็นหมอนี่ได้เพียสจะต้องแต่งเมียและมีลูกด้วย แถมยังจะต้องไปโหลดเตี้ยลงจากเดิมอีก4 นิ้วเชียวนะ สเปคนี้เสียค่าใช้จ่ายมโหฬารเลยล่ะ ยินดีด้วยนะแอคเชสันคุณตีคดีนี้แตกยับเยิน
เมื่อเช้านี้เธอได้รับจดหมาย ซึ่งทางเรามีความมั่นใจว่า
อเล็กซานเดอร์เพียส มีทรัพย์สินไม่ชอบด้วยกฎหมาย744 ล้านทำให้ทางการอังกฤษหมายหัวและเราต้องจับตัวให้ได้
ร้องเรียนฉ้อโกงครับ
ถึงตอนนี้ภารกิจนี้ใช้เงินไปแล้ว8 ล้าน
อยู่ๆฉีกหน้ากากตัวเองซะงั้น คุณพร้อมจะ ส่งมอบตัวเพียส พูดได้เข้าหูมากแปลว่าไม่ได้มาอ้อนวอนผมให้เลิกพักงานคุณ แต่คุณจะเริ่มทำภารกิจสักที งั้นขอถามหน่อย ไงเพิ่งทำอยู่ๆจะมาส่งมอบตัว อยู่กินกับเพียสมา1 ปีเต็มแต่คุณไม่เคยส่งรูปเขาที่ใช้ได้มาเลยแม้แต่ภาพเดียว เป็นเพราะไอ้นักท่องเที่ยวคนนั้นใช่ไหม อยากเข้าใจรสนิยมผู้ชายของคุณจริงๆ คนร้ายหนีคดี มันคงจะ ตื่นเต้นเร้าใจดี แต่ว่าอาจารย์สอนเลข จากเมืองหลังเขา ใครจะนึกว่าคุณชอบอะไรที่มันเสียวๆ